ผมได้ตัวผ้าคลุมรถมานะครับ เป็น Extra X เปิดมาเดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะครับว่า ข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะ แพ็กเกจก็สวยงามดีครับ หรูหราดี นะครับ มีพลาสติกหุ้มกันน้ำมาด้วย นะครับ อันนี้ ราคา 300 กว่าบาท มีอะไรมาเพียบเลยนะมี คู่มือมีโฆษณา มีอะไรไปด้วยนะครับ นี่นะฮะ นะครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้า กรณีลูกค้า ไม่แจ้งผ่านแชท แต่คอมเมนต์ไปในทางลบนะครับ ไปก่อนแล้วเราจะไม่อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนะครับ งามไส้แล้วมั้ยล่ะ โอ้ย คอมเมนต์ทางลบก็ไม่มี หมดสิทธิ์นะครับไม่รับโต๊ะคืนนะครับ สวยงามจริง มีถุงมาใส่ถุงมาให้ด้วยนะครับ ใส่ถุงมาให้ด้วย ในมีอะไรก็มีแค่ ถุงผ้านะครับ เป็นผ้า PVC นะครับ นี่นะฮะ PVC กันความร้อนกันน้ำกัน แสง UV ได้ ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองคลุมรถกันดูนะครับว่า มันจะคลุมได้พอดีไหมนะครับ โอเค